อ่ะทุกคนค่ะนี่ให้คุณนายอารมณ์เขาอธิษฐานยังไงคะเมื่อกี้
ก็ขอให้ครอบครัวมีความสุข
อ่า ให้คุณนายอารมณ์เขาเป็น คนเอาเงินใส่พุ่มนะคะอันนี้เป็น พุ่มบริวารกฐินนะเดี๋ยวเราจะไป ร่วมบุญที่บุรีรัมย์นะคะก็ เอาเงินไปร่วมบุญกับเขานะคะเผื่อเราจะไปช่วยวัดต่างจังหวัดบ้างเนาะ เขาจะไปบูรณะทำกุฏงกุฏิอะไรก็ นะถือว่าเราได้มีส่วนร่วมส่วนช่วย นี่ค่ะเป็นบริวารกฐินแต่ว่าเราทำอะไรทั้งทีเราก็ต้องปาณีตนะคะทำบุญ อัคโตเวปัสสันนานัง อะไรวะ
อ่า
อัคคังปุญญังอ๋อลืมแล้วปเรียนเก้า อัคโตเวปัสสันนานัง อัคคังธัมมัง เออช่างมันเถอะนั่นแหละทุกคนอืมใครสวดได้สวดแทนทีลืมแล้วเนี่ยไม่ค่อยได้สวดด้วยบทนี้อ่ะเราก็ถวายของเลิศเราก็จะได้สิ่งที่เลิศนะคะ ขึ้นได้บทเดียวเธอฉันลืมแล้วเพราะฉันสึกมาตั้งกี่ปีแล้วล่ะเออ นี่ค่ะ เดี๋ยวนี้เออช่างทำเนาะแต่เราก็เอาแบบที่มันแบบงดงามนี่ใส่ง่าย นี่อะไรเดี๋ยวข้างบนนี่ก็ ไปใส่แบงค์พันเอา
เดี๋ยวนี้ไม่ดูดซิลแน่นอน
อืม คุณนายก็บวชชีอีกแล้วนะคะล่าสุดให้คีโมมาก็ต้องบวชชีอีกแล้วน่าสงสาร
เธอใส่แบบไหน
อ่ะช่วยกายซะ
ใส่ไม่เหมือนกันอ่ะเธอพันท่าไหนแล้ว
มึงช่วยเขา
ถูกแล้วแต่แม่นั่นแหละพันข้างนอก
อ่ะทุกคนอนุโมทนาบุญด้วยกันนะ
เอาด้านนี้ออก
ทั้งหมดเท่าไหร่
เนี่ยในเนี้ยเก้าสิบ
อ่าเก้าสิบใบแล้วนะคะอ่ะแถวบนแพรรี่เหมาค่ะแถวบนนะคะเอี่อแถวบน
น
ให้คุณแม่ติดนะคะทำบุญด้วยกัน คุณแม่เหมาไปสามชั้นชั้นบนดิฉันจองค่ะทุกคน <laughs> เออ ตายทุกคนอ่ะไม่ต้องท่องแล้วนะเดี๋ยวลืมอีกเมื่อกี้อัคโตเวปสันนานังอัคคังธัมมังวิชานตังอัคเคพุเทปสันนานังปุญญเขเตอนุตตเรเห็นไหมได้อยู่แต่ไม่ต้องถามความหมายนะครับเพราะว่าลืมแล้ว ไปเรียนเก้าก็ลืมได้เหมือนกันไปทำบุญกันทุกคนอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะนี่คุณแม่ ใส่เงินใส่ทองคุณแม่ก็เพิ่งให้คีโมมานะคะนี่ก็บวชชีอีกแล้ว บวชชีอยู่บ้าน <laughs> แต่ว่ายังแบบ ผิวพรรณวันนะยังแช่มชื่นสดใสอยู่กำลังใจยังดี อ่ะใส่ไป ช่องนี้กี่อันเนี่ยช่องนี้
สิบสามมั้ง
ก็จะทำนะ เอ้ยนับเกินไปเปล่าเมื่อกี้ ก็เกินเอามาคืนนะ
อืม
เมื่อกี้ทำไปกี่ใบวะ ฮะ
ให้มาเท่าไหร่เนี่ย
เราจะคืนทำไมอะนะ
น่าจะ
นี่ยังไง
ติ๊บ
นับคืนต้องคืนนะ
เราก็บอกว่าเก็บไว้อาจารย์ไว้
เออ
เออ
วางทองแล้วก็ไปซื้อของ
สวยอะเข้าใจทำนะทุกคนนี่ดิฉันซื้อมาจากร้านมณีพันธ์นะเออแล้วแม่ที่มณีพันธ์เขาก็ร่วมบุญมาหนึ่งพันบาทเดี๋ยวลืมบอกนะคะคุณแม่จากร้านมณีพันธ์นะจ๊ะจันทบุรีนะคะ อนุโมทนาบุญกับคุณแม่ด้วยร่วมบุญ
ใช่
เดี๋ยวขออนุญาตเอาไปทำที่บุรีรัมย์ห้าร้อยแล้วก็เดี๋ยวไปทำที่วัดวังทองห้าร้อยนะคะคุณแม่ นะคะแจ้งเพื่อทราบมาก่อนเลย นี่สวยนะทุกคน ไปอนุโมทนาบุญร่วมกันบริวารกฐินนะคะ บริวารกฐินเจ้าภาพกฐินจริงๆก็คือคุณยายลื่นนะคะคุณยายของแฟนดิฉันนะจ๊ะเขาเป็นเจ้าภาพใหญ่ถวายผ้าอันนี้ถือว่าเราไปร่วมกับเขาไปถวายบริวารกฐินดิฉันก็สะดวกแบบนี้ก็เอาปัจจัยไปร่วมบุญแล้วกันเนาะวัดต่างจังหวัดเขาก็ เอ่อ จะได้แบบว่า เอาไปสำหรับแบบ มีเรื่องต้องบูรณะเยอะแยะนะวัดต่างจังหวัดเพราะว่าปัจจัยไม่เยอะ
นี่
คนทำบุญไม่มาก
อันสุดท้าย
นะเราก็ทำบุญกับวัดต่างจังหวัดบ้างวัดไกลๆบ้างหมดยังพอดีปะ
อ่า พอดีเลยค่
อันนี้กี่ใบ
พอดีเป๊ะ
ะ
เท่าไหร่ใบ
ตานับ
หนึ่งร้อยสามใบ
อ๋อสิบสามใบใช่ไหมสรุปอันบนก็สิบสามใบ
ใช่ข้างบนสิบสามใบ
อ่ะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วจ้าเดี๋ยวเอาไปบุรีรัมย์ด้วยอันนี้เลยแค่นี้พอจบ
ทำหมดเลย